สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุภักดีจุลวิจิตรพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากเจ้าพระยาจินตบุตรนะครับ วันนี้ก็จะมาให้คลิปความรู้เกี่ยวกับการทำอิ๊กซี่ในการรักษาภาวะมีบุตรยากนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดกันไปถึงเรื่องการขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วแล้ว ที่บอกว่าจะต้องมีการ เก็บไข่ของภรรยากับอสุจิของสามีมาปฏิสนธิกันในห้องปฏิบัติการ ซึ่งในการทำเด็กหลอดแก้ว ปกติก็คือเอาไข่กับอสุจิ มาเลี้ยงร่วมกัน เพื่อให้มีการปฏิสนธิกันเอง นั่นหมายถึงว่าต้องอาศัยความสามารถของตัวอสุจิ ที่จะเจาะเปลือกไข่เข้าไป สู่เซลล์ของไข่แล้วก็เกิดการปฏิสนธิคล้ายกับการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติ แต่บังเอิญว่า อยู่ภายนอกร่างกายอยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับ คราวนี้ในการทำอิ๊กซี่ เราก็จะต้อง ช่วยให้มีการปฏิสนธิ โดยเฉพาะในกรณีซึ่งอสุจิเนี่ยความสามารถอาจจะต่ำหรือ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเชื้ออ่อนนั่นเองครับ ไม่สามารถที่จะเจาะเปลือกไข่เข้าไปปฏิสนธิ กับไข่ เซลล์ของไข่ได้ แม้จะเอามาเลี้ยงด้วยกันแล้วก็ตามที เราก็ต้องอาศัยขั้นตอนที่เรียกว่า ICSI ICSI ภาษาอังกฤษเนี่ย ย่อมาจากคำว่า Intracytoplasmic Sperm Injection ก็แปลตรงๆเลยครับว่านำเอาอสุจิฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่ วิธีการต้องอาศัยเครื่องมือพิเศษนะครับ เป็นเครื่องมือที่จะต้อง เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายสูง แล้วก็มีแขนที่สำหรับจับตัวอสุจิทีละตัว โดยใช้เข็มขนาดเล็กๆ ขนาดประมาณ 5 ไมครอน จับอสุจิที่ว่ายแข็งแรงดีทีละตัว แล้วก็เอาไปฉีด เข้าไปในเซลล์ไข่ทีละใบ จนหมดว่าถ้าเราได้ไข่กี่ใบเรา ก็ฉีดจำนวน ไข่ที่ได้ ตามที่เราได้มานะครับ หลังจากฉีดแล้วก็จะเกิดการปฏิสนธิระหว่างอสุจิกับไข่ กลายเป็นตัวอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเทคนิค ICSI จึงมีประโยชน์มากๆสำหรับกรณีที่ คุณผู้ชาย มีปัญหาเรื่องอสุจิผิดปกติ ซึ่งในอดีตเนี่ย ถ้าอสุจิกับไข่เอามาเลี้ยงรวมกันใน การทำเด็กหลอดแก้วทั่วไปแล้วไม่เกิดปฏิสนธิ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ปัจจุบันนี้เรามีเทคนิคที่เรียกว่า ICSI ช่วยในการปฏิสนธิให้มีเซลล์ของ อสุจิเข้าไปในไข่ได้ แล้วก็เกิดเป็นตัวอ่อน จึงสามารถมีลูกได้นะครับ ขณะเดียวกัน กรณีซึ่งฝ่ายชายเป็นหมัน หมายว่า อสุจิที่นำอสุจิที่หลั่งออกมาไม่พบตัวอสุจิเลย กรณีแบบนี้ในบางรายเรายังสามารถตามไปเอาอสุจิ จากลูกอัณฑะ โดยวิธีการเจาะ ดูด ชิ้นเนื้อออกจากลูกอัณฑะหรือแม้แต่ตัดชิ้นเนื้อเล็กๆที่เราเรียกว่าเทเซ่ก็ตามที เพื่อหาอสุจิ นะครับถ้าเราสามารถพบตัวอสุจิจากชิ้นเนื้อที่ตัดออกมาได้อสุจินั้นก็สามารถนำมาปฏิสนธิ กับเซลล์ของไข่ให้กลายเป็นตัวอ่อนและมีคนไข้จำนวนไม่น้อยนะครับที่สามารถมีลูกโดยวิธีนี้ได้แม้ฝ่ายชายจะเป็นหมันก็ตามทีเพราะฉะนั้นแล้ว นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการรักษาภาวะมีลูกยากจึงช่วยให้คู่สามีภรรยา ที่มีปัญหาประสบปัญหาเรื่องมีลูกเองไม่ได้สามารถมีลูกได้เป็นของตนเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิป การให้ความรู้ในวันนี้แล้วก็สามารถติดตามชมคลิป การให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษามีบุตรยากของศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากเจ้าพระยาจินตบุตรได้ในตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ